ไม้ยางนาขนาดใหญ่อายุนับร้อยปีในพื้นที่หลายจังหวัดของภาคอีสานกำลังเป็นเป้าหมายของนายทุนชาวต่างชาติ หลังจากไม้พยูงและไม้มีค่าชนิดอื่นๆเหลือจำนวนไม่มาก ซึ่งตัวการสำคัญที่ทำให้การตัดไม้ยางนาทำได้ง่ายยิ่งขึ้น ก็คือเจ้าหน้าที่ของรัฐทั้งหน่วยงานป่าไม้และผู้นำท้องถิ่น โดยอาศัยช่องว่างเข้าไปตัดไม้ในที่สาธารณะทั้งที่กฎหมายอนุญาตให้ตัดได้ในที่ดินเอกสารสิทธิ์เท่านั้น
เครือข่ายเฝ้าระวังการทุจริตคอร์รัปชันจังหวัดอำนาจเจริญ พาทีมข่าวเข้าไปตรวจสอบจุดที่พบการลักลอบตัดไม้ยางนาขนาดใหญ่ ซึ่งคาดว่ามีอายุมากกว่า 200 ปี ในเขตป่าสงวนแห่งชาติดงคำเดือย ตำบลหนองข่า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ
นี่ความยาวของ
เมื่อเดินลึกเข้าไปจากแนวป่าไม่กี่ร้อยเมตร
ต้นไม้
ก็พบท่อนไม้ยางนาขนาดใหญ่ที่ถูกตัดทิ้งไว้ และห่างไปไม่ไกลนัก ยังมีร่องรอยตอไม้ขนาดใหญ่ เส้นผ่าศูนย์กลางกว่า 2 เมตร ถูกโค่นทิ้งไว้ ส่วนไม้บริเวณลำต้นถูกเลื่อยตัดเป็นท่อนและขนย้ายไปแล้ว
ต้นไม้ต้นหนึ่งเสียไปมันไม่ใช่แค่ต้นเดียวระบบนิเวศมันก็ต้องเสียไปด้วย
ครับ
แต่เรื่องผมที่ผมพยายามพูดกันคือป่าเนี่ยมันเป็นแหล่งอาหารของชาวบ้าน นะครับ มันเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของชาวบ้าน
อืม
ที่ต้องทำมาหาต้องหาอยู่หากินแบบวิถีของชาวบ้านแต่กลับถูกทำลายอย่างนี้เรื่อยๆ โดยภาครัฐเนี่ย ตั้งแต่ผมมาอยู่ผมยังไม่เห็นตั้งแต่ทำงานเรื่องนี้นะครับ
ครับ
ยังไม่เห็นมาตรการอะไรที่มัน ในการเฝ้าระวังป้องกัน
อา
นะครับนี่สิ่งที่น่าเป็นห่วง มันต้องมีมาตรการที่ชัดเจนมากกว่านี้
ครับ
กับเจ้าหน้าที่รัฐที่มีหน้าที่ดูแลไม่ใช่ ทั้งอบต.ทั้งเทศบาลทั้ง ตำรวจ กำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งมีตำแหน่งเป็นป่าไม้โดยตำแหน่งอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ
ข้อมูลเชิงลึกระบุว่าต้นยางนาต้นนี้ถูกลักลอบตัดประมาณต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา หลังจากนั้นประมาณ1สัปดาห์มีชาวบ้านเข้ามาพบ แต่ไม่กล้าแจ้งเจ้าหน้าที่เพราะคิดว่าอาจมีส่วนรู้เห็นด้วย จึงประสานงานกับเครือข่ายภาคประชาชนและสื่อมวลชนเข้ามาช่วยตรวจสอบ
คนที่ให้ข้อมูลนะครับ เขาเป็นคนหากินอยู่แถวนี้นะครับคือเขามาเข้ามาเก็บเห็ดอะไรอยู่นี้ประจำนะครับ
ครับ อา
เขาคือมาหากินในตรงนี้อยู่แล้ว เขาก็เคยเห็นต้นไม้ต้นนี้อยู่มาช้านานมากคือเข้ามาเมื่อไหร่เขาก็เจอเข้ามาเมื่อไหร่เขาก็เจอเอ้ามาวันนี้หาย
อา
เขาก็เลยว่าเอ้ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ตรงนี้มันเขตป่าสงวนแต่ทำไม เขาตัดกัน ใครเป็นคนตัดเขาก็สงสัยเขาก็เลยส่งพอเห็นเพจของพวกเราที่เราทำเรื่องนี้กันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเขาก็เลยส่งเข้าไปให้ดูแจ้งแล้วไม่เกิดผลอะไรเลย
อา ไม่มีความเปลี่ยนแปลง
ไม่เกิด ครับไม่เกิดผลอะไรเลยก็คือไปสอบแล้วไม้เขามีเอกสารสิทธิ์
อืม อา
จนมีคำถามต่างๆนานาหาที่มาสุดท้ายก็เงียบไป
ข้อมูลจากเครือข่ายแสดงให้เห็นว่าก่อนหน้านี้มีการลักลอบตัดไม้ยางนาในเขตจังหวัดอำนาจเจริญมาแล้วหลายครั้ง เช่นเดือนมกราคม 2567 ไม้ยางนาหลายต้นถูกลักลอบตัดในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าฝนแสนหาในอำเภอพนา แต่ยังจับผู้ก่อเหตุมารับโทษไม่ได้ หลังจากนั้นไม่กี่เดือนเจ้าหน้าที่ยึดไม้ยางนาได้อีกจำนวนหนึ่งที่ถูกตัดในป่าชุมชนเขตอำเภอชานุมาน จึงตรวจยึดไม้ของกลางไว้แต่จับผู้ต้องหาไม่ได้ ข้อมูลจากเครือข่ายภาคประชาชนระบุว่าตั้งแต่ปี 2563 ถึง 2565 พบเจ้าหน้าที่ของรัฐร่วมทำความผิดหรือมีส่วนเกี่ยวข้องหลายราย จึงรวบรวมหลักฐานร้องเรียนไปยังกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI จนรับเป็นคดีพิเศษ โดยเฉพาะกำนันคนหนึ่งที่มีชื่อเกี่ยวข้องกับกระบวนการตัดไม้ จนถูกนายอำเภอสั่งตั้งกรรมการสอบสวน และได้ข้อสรุปว่าผิดวินัยร้ายแรง แต่คณะกรรมการระดับจังหวัดกลับมีความเห็นว่าไม่ผิดวินัยร้ายแรง จึงให้กลับมาปฏิบัติหน้าที่อีกครั้ง จนเรื่องนี้ถูกร้องเรียนไปยังคณะกรรมาธิการปปช. จึงเชิญภาคประชาชนและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าให้ข้อมูล จนพบว่าอาจมีเจ้าหน้าที่เอื้อประโยชน์ให้เกิดการตัดไม้จริง
ก็มีสรุปออกมาว่า พฤติกรรมของกำนัน คือผิดวินัยไม่ร้ายแรงก็กลับเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในช่วงที่สอบนี่ก็คือได้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่ก็เป็นที่ เคลือบแคลงสงสัยของชาวบ้านนะครับก็มันเป็นอีกส่วนหนึ่งของการร้องเรียนด้วยนะครับก็ทางกรรมาธิการก็กำลังพิจารณาเรื่องนี้อยู่ครับสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้อยู่ครับ
ล่าสุดข้อมูลและหลักฐานทั้งหมดถูกส่งให้สำนักงานปปช.ภาค 3 และศูนย์ป่าไม้อำนาจเจริญตรวจสอบต่อ เบื้องต้นพบว่าไม้ยางนาขนาดใหญ่ที่ถูกตัดอยู่ในเขตป่าสงวนจริง หลังจากแจ้งความดำเนินคดีแล้ว จะต้องขยายผลว่ามีบุคคลใดเกี่ยวข้องบ้าง หรือมีเจ้าหน้าที่รัฐบางรายมีส่วนรู้เห็น หรือให้การสนับสนุนการตัดไม้ด้วยหรือไม่
การกระทำของท่านนะในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะได้รับโทษทางอาญาแน่นอน เพราะว่ากระบวนการเนี่ยขนย้ายไม้นะมันไล่สายได้หมดนะครับ รถที่บรรทุกขนไม้นะครับไปในเส้นทางไหนท่านจำไว้เลยนะครับ ว่ามันจะถูกไล่ย้อนไปยังต้นตอของตอไม้นะครับ แล้วก็ฝากไปยังเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ โดยเฉพาะผู้ปกครองท้องที่นะครับ ถ้าท่านต้องอนุญาตอนุมัตินะครับ ในการรับรองไม้ ว่าออกมาจากที่ดินนะซึ่งมีเอกสารสิทธิ์ไม่ว่าโฉนดนะครับนส.3นะครับขอให้ท่านระลึกไว้เสมอนะครับ ว่าไม้นั้นต้องมาจากที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์จริงๆ
ถ้าเป็นกรณีกล่าวหาเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเจ้าหน้าที่ป่าไม้หรือเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับซึ่งมีหน้าที่และอำนาจนะครับในการดูแลและปล่อยปละละเลยหรือเข้าร่วมสมคบกระทำการที่ผิดกฎหมายในอำนาจหน้าที่ของตัวเองเนี่ยสามารถร้องเรียนมาที่สำนักงานสมมติสามารถกล่าวหามาที่ปปช.ได้โดยตรงไม่ว่าจะเป็นท้องที่เกิดเหตุสปจ.อำนาจหรือสำนักงานปปช.ภาค 3หรือที่สำนักงานปปช.ส่วนกลาง
ข้อมูลเชิงลึกระบุว่าไม้ยางนาที่ถูกลักลอบตัดจากหลายจังหวัดในภาคอีสานจะเข้าสู่กระบวนการสวมสิทธิ์หรือเรียกว่าฟอกไม้โดยใช้เอกสารรับรองที่ได้จากผู้นำชุมชนเช่นผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันอ้างว่าเป็นไม้ที่ตัดจากที่ดินเอกสารสิทธิ์เพื่อเป็นใบผ่านทางให้ขนย้ายไม้เหล่านี้ข้ามจังหวัดได้ซึ่งใบรับรองหนึ่งใบจะถูกใช้วนมาสวมสิทธิ์ไม้ได้หลายครั้งเมื่อไม้ถูกส่งถึงโรงเลื่อยจะถูกเลื่อยแปรรูปและตีตราเป็นไม้ถูกกฎหมายซึ่งยากต่อการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่
การตัดต้นไม้มีการเซ็น แล้วก็มีเอกสาร มีการเซ็น